จากความกังวลสู่วันที่สดใส เรื่องจริงของการฟื้นฟูหลังผ่าตัดสมอง สัมภาษณ์จริงจากผู้ใช้บริการ iCare Wellness
ตอนอยู่บ้านหลังจากออกโรงพยาบาลมาเราอยู่บ้านคนเดียว เพราะว่าลูกก็ไปทำงาน มันกังวลหลายอย่างนะคะหนึ่งภาระของลูกบางทีก็เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะแม่ก็เป็นห่วง พอมาอยู่ตรงนี้ก็เพื่อความสบายใจของลูกก็ลองดูว่าลูกบอกว่าดีอย่างนู้นดีอย่างนี้แม่ก็มาสัมผัสดูก็ดี เมื่อก่อนนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้ามาแม่ก็คิดเป็นกังวลนะ ว่าโอ้ย มันจะมีประโยชน์อะไรเนาะมันจะช่วยเราได้สักเท่าไหร่นี่เรื่องจริงนะคะ ก็เป็นกังวลอยู่ในจุดนี้ แต่พอเรามาสัมผัสแล้ว เราก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ มีลูกๆหลานๆเป็นผู้ดูแล ก็ดีค่ะ เพราะว่าทุกคนเอาใจใส่เป็นอย่างดีเลยนะคะ จะให้คำแนะนำจะช่วยประคบประหงมเพื่อไม่ให้เราได้รับอุบัติเหตุซ้ำซ้อนอีก ก็ดีค่ะ ไม่ว่าการรับประทานอาหาร การเดิน การหลับนอนพักผ่อน ก็ดูแลดีนะคะ ความกังวลหายไปค่ะ เราก็ไม่กังวลแล้ว เพราะว่าเราอยู่ในที่ปลอดภัยถือว่าเราไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีที่ปรึกษา มีที่ดูแลให้เป็นอย่างดีค่ะ สิ่งที่แม่ประทับใจที่สุดคือทางศูนย์เราจัดโอกาสให้เราในวันแม่นะคะ ให้เรารำลึกถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ลูกกราบไหว้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นการกระตุ้นจิตสำนึกของผู้เป็นลูกนะคะ ให้คิดถึงบุพการีนะคะ ก็เราก็ได้ร่วมทำบุญตักบาตรเพราะว่าเรานึกว่าเราจะไม่มีโอกาสออกไปทำบุญในวันนี้ด้วย เพราะว่าเราป่วยนะคะ แต่ทางสำนักงานก็ดีจังก็จัดให้เราได้ทำบุญตักบาตรถ้าเป็นไปได้ไม่น่าจะให้ล้มหมอนนอนเสื่อให้รีบมานะคะ มาพบคุณหมอคุณหมอจะได้ช่วย แล้วก็อาการที่เป็นมันอาจจะฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะคะ